ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่จินนะคะ วันนี้จะชวนทำไก่ผัดขิงนะคะ ส่วนประกอบนะคะ มีไก่นะคะ ไก่ล้างให้สะอาดนะคะ ล้างด้วยเกลือเม็ดนะคะ น้ำทิ้งประมาณ 4-5 ครั้งจนน้ำใสนะคะ จะได้ไม่คาวนะคะ แล้วก็หั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ เป็นชิ้นพอดีคำอย่างนี้นะคะ ติดหนังได้ด้วยนะคะ นิดหน่อยนะคะ บางคนชอบทานหนังก็ใส่หนังไปด้วยได้เลยนะคะ ก็มีเห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนู ล้างสะอาดนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ พริกนะคะ พริกชี้ฟ้าหั่นฝอยนะคะ หอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่ แล้วก็ต้นหอมนิดหน่อยนะคะ ผสมให้สีสันสวยงามนะคะ ขิงนะคะ ขิงอ่อนนะคะ อันนี้ขิงอ่อนหั่นฝอยนะคะ อย่างนี้นะคะ กระเทียมนะคะ ส่วนประกอบอื่นก็มีซอสปรุงรสสำเร็จนะคะ ซอสผัดนะคะ แล้วก็มี น้ำตาลน้ำปลา เต้าเจี้ยวนะคะ ก็มีน้ำมันนะคะ ดูวิธีการทำกันนะคะ วิธีการทำนะคะ เปิดไฟนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนและใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ ใช้น้ำมันมะกอกนะคะ ใส่กระเทียมเลยนะคะ น้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมที่เราเตรียมไว้นะคะ ผัดให้หอมนะคะ ผัดจนหอมแล้วก็ใส่ไก่นะคะ ใส่ไก่ที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดไฟแรงนะคะ เปิดไฟแรง อันนี้ไก่เราไม่ได้หมักนะคะ เราเอามาผัดกับน้ำมันมะกอกเลยนะคะ มันจะทำให้ นุ่ม ผัดน้ำมันมะกอกนะคะ ผัดจนไก่สุกนะคะ อันนี้ไก่สุกแล้วนะคะ ไก่สุกแล้วเราก็เติมเครื่องเลยนะคะ เครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่หมดเลย ต้นหอม หอมใหญ่แล้วก็ พริกนะคะ จากนั้นเราก็ปรุงรสเลยนะคะ ปรุงรสนะคะ ใส่ซอสผัดปรุงรสสำเร็จ3ช้อนนะคะ ปรุงรสตามชอบใจนะคะ ตรงนี้แล้วแต่ใครชอบนะคะ รสชาติแบบไหนนะคะ น้ำปลานะคะ น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่เต้าเจี้ยวด้วยนะคะ น้ำปลาใส่ช้อนเดียวพอนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวไป2ช้อนนะคะ ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาล2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำเปล่า นิดหน่อยนะคะ อันนี้เราใช้ไฟแรงเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ สุกไวนะคะ ผักที่เราใส่ไปมันจะได้ไม่ช้ำนะคะ ตั้งให้กันเลย เปิดไฟแรงนะคะ จะได้ ผักไม่ช้ำ ขอชิมนะคะ ชิมรสชาติดูนะคะว่า รสชาติเป็นยังไง รสชาติถูกปากแล้วนะคะ อันนี้ ไก่ผัดขิงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ รสชาติ ถูกใจนะคะ อันนี้ทำง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆ เมนูง่ายๆนะคะ รสชาติกลมกล่อมหอม หวานนะคะ หวานหอมที่ใส่นะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ปรุงรสที่เราใส่ไปนะคะ นี้เมนูนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแม่จินจะตักเสิร์ฟนะคะ ปิดไฟเลยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวตักเสิร์ฟนะคะ ขอทิชชู่หน่อย น่าทานมากเลยนะคะ นี่นะคะ เมนูไก่ผัดขิงนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากนะคะ ทำง่ายๆนะคะ เมนูนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่จินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะ